สวัสดีครับ รีวิวตลาดครับวันนี้นะฮะตัวนี้อยู่สถานีขนส่งโดยสาร อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับอยู่ติดถนนนี่เลยครับพหลโย โทษทีครับถนนสายเอเชียขึ้นเหนือครับไปพิษณุโลกแต่ว่ามาจากนู่นนะฮะ มาจากนู่นก็คือนครสวรรค์ตรงนี้ตรงสี่แยกเลยไปหน่อยก็ทางแยกเข้าเมืองพิจิตร นี่ฮะเจอตลาดเขาเรียกตลาดสด ตอนนี้ประมาณสักเกือบ6 โมงแล้วล่ะนะ เกือบ6 โมงก็คนออกมาซื้อของปลายตาม เขาเรียกอะไรอะโควิดมันระบาดนะแต่ว่าที่นี่ไม่มีนะที่นี่ไม่มีนี่คือตลาดนะ ตลาดสด ราชโซดาพอเพียงโอ้โหนี่ฮะตลาดนะครับ ก็เดินมาอยู่ในข้างหลังเนี่ยอยู่ในอาคาร ส่วนนี้ก็ขวางข้างหน้า แต่เราไปเดินเข้ามาข้างในดีกว่านี่ของขายของกิน นี่นะ มีของกินอยู่ตรงเนี้ยอยู่หน้าติดถนนสายเอเชีย หรือตรงนู้นเลยไปตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นแยกนะฮะแยก กระดมหวาน ตรงนี้มุมกระดมหวาน ก้าวตลาดดีกว่า นี่ในอาคาร ตลาดนี้ก็จะมีขายทุกวันนะ ขายทุกวัน แต่ว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะมุมนี้ก็จะหักเขาก็ปิดอยู่ ส่วนของกิน เสื้อผ้าแล้วก็ ของกินก็จะอยู่ในอาคารเนี่ยครับตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ตลาดนัดพอเพียง นี่ฮะตลาดนัดประชารัฐครับคนไทยยิ้มได้ตลาดนัดพอเพียงหมู่ที่13ตำบลบ้านนาอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับ นี่ก็เป็นของชำ นี่มาเป็นตัวปรุงเสื้อผ้าก็มีประกอบอยู่บ้าง นะในอาคารนะนี่ในอาคารตลาด นี้ก็ทุกวัน ก็ร้านค้ามันน้อยเพราะว่าน่าจะเกิดจากพิษโควิดนี่แหละ นะ อันนี้ก็ผ่านมาเขาอัปเดตได้รู้นะเวลาใครผ่านมาก็แวะได้ นี่ คนก็บางตา ก็พอประมาณนะครับตลาดก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ก็พอประมาณ นะเราเดินกลับออกดีกว่า จะเดินออกข้างๆก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขากั้นไว้กั้นโควิดไว้ โควิดระบาดก็ต้องกั้นให้คนเข้าทางด้านเดียว เนาะ จริงๆถ้าเกิดว่าตลาดมาวางกันเต็มนะ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยนะ เนี่ยบรรยากาศของตลาด ราช เขาเรียกว่าราช โซดาพอเพียง ก็เอาพอประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอย่าว่ากันนะครับก็อัปเดตให้รู้เห็นตลาด นะ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ channel น้องใหม่ ไว้เวลาเขาเรียกอะไรนะบรรยากาศดีๆนี่ฮะก็ถือว่าร้านค้าเยอะแล้วก็มีโซเซเว่นด้วยแถวนี้ นะศูนย์การค้าเยอะนะข้างหลัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือตลาดอีกตลาดหนึ่งนะฮะที่เอามาไว้ใน channel อาจจะ ผมบอกตรงว่าผมหวั่นๆนะ <laughs> เดินนี่หวั่นๆมากถ่ายวิดีโอ ก็เพราะฉะนั้นอย่าว่ากันนะครับผมหวั่นจริงๆครับคำหวั่นคือหวั่นกลัว <laughs> หวั่นกลัวหวั่นเกรงหวั่นจะกลัวติดโรคอะครับ ก็ให้รู้ว่าวันนี้มาอัพดูตลาดถือว่าตลาดนี้มีตั้งวันไหม ช่วงเช้ามีไหมคนเยอะกว่าเนาะ โอเคครับเป็นตลาดสดครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ